หาความหมายในตนเองนั่นแหละ ตัวเองเท่านั้นที่รู้ ตัวเองเท่านั้นจะให้ความหมายได้ถูก ตัวเองเท่านั้นที่ตัดสินตัวเอง ไม่มีใครตัดสินให้ใครได้ ตัวเองนั่นแหละ นั่นแหละ จึงบอกว่า บุคคลผู้ใดเนี่ยทำจิตให้เป็นกลางได้ กลางนี่คือบ่มีความคิดเข้าไปสอดแทรกบังคับ อยากให้เขาเป็นไปดังที่ความรู้สึกของเราอยากให้เป็น คำว่าบุคคลผู้ใดทำจิตให้เป็นกลางได้ บุคคลผู้นั้นย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จากการเวียนว่ายตายเกิด ทุกข์ทั้งปวง ทั้งเบิดเลยรวมแล้ว ทุกข์ สิไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เกิดบ่ได้ เป็นเทวดาก็บ่ได้ เป็นพรหมยมยักษ์เกิดบ่ได้ ตกนรกก็บ่ได้ เป็นคนก็บ่ได้ เป็นหยังก็บ่ได้ มีแต่รู้อยู่ว่างๆ ระหว่างกลางๆ เฉยๆ จิตก็ไม่ใช่จิต แต่ความคิดมีอยู่ แต่ไม่เข้าไปยึดติดในสิ่งที่คิดถึง ไม่เข้าไปถือมั่นในสิ่งที่คิดถึง คำว่ายึดมั่นถือมั่นก็คือยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความรู้สึกที่อยากให้เป็น นั่นแหละยึดมั่นถือมั่น มันทุกข์ตรงนั้น คนแต่ละคนที่ปรุงแต่งแสวงหา ดิ้นรนขวนขวาย ได้อดมั่ง ได้ทนมั่ง ได้กล้ามั่ง ได้กลัวมั่ง สู้มั่ง ถอยมั่ง เพราะบ่ทันอารมณ์ของตัวเอง นั่นแหละ อารมณ์จิต อารมณ์คือความรู้สึกนั่นแหละ พอใจไม่พอใจนั่นแหละ ถ้าเฮาฝึกตนดีแล้ว ทำจิตให้เป็นกลาง บ่มีอคติ บ่มีความลำเอียง ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะเกลียด รักกับเกลียดก็พอใจกับไม่พอใจนั่นแหละ แต่เฮา มันก็มีวิธีของมันอยู่แล้ว ก็อาศัยลมหายใจ อาศัยอยู่ในเรือนร่างแห่งกาย อาศัยคำว่าอุเบกขา ถ้าเฮาอยู่ในตัวเองได้ มันเลยเป็นอุเบกขาซะก่อน อยาก ลมหายใจนั่นแหละ